สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไรเดอร์ชวนลูกเป่าเค้กบนหลังมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ทำชาวเน็ตอุ่นหัวใจ การฉลองวันเกิดภาพของแต่ละคนอาจแตกต่างกัน บางคนจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเพื่อนมากมาย แต่กับอีกหลายคนก็มีเพียงแค่คนในครอบครัวก็อบอุ่นหัวใจแล้ว โดยคลิปอบอุ่นนี้ได้รับการแชร์ผ่านทางสมาชิก TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นไรเดอร์สาวที่ต้องวิ่งงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย เธอจึงต้องพาลูกไปด้วยทุกที่ ซึ่งคลิปนี้เป็นหนึ่งวันพิเศษของเธอ เพราะเป็นวันเกิด เธอจึงซื้อเค้กก้อนเล็กๆมา แล้วค่อยๆจุดเทียนที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งลูกของเธอนอนหลับอยู่บนรถจักรยานยนต์คู่ใจนั่นเอง จากนั้นเธอก็ค่อยๆปลุกหนูน้อยขึ้นมาร้องเพลง เป่าเค้กด้วยกัน และป้อนเค้กกันอย่างมีความสุข โดยเธอได้โพสต์ข้อความระบุว่า สุขสันต์วันเกิดมีความสุขลูก ฉลองวันเกิดกันสองคน ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก ท่ามกลางคำอวยพร ให้มีความสุข และชื่นชมในความอบอุ่นของแม่ลูกคู่นี้อย่างท่วมท้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ